คุณพี่คุณ
ชารีนามาชารีมาติน
ชารีมาตินนะครับ
พร้อมครอบครัวชื่อเล่นชื่อโอ
พร้อมครอบครัวเนาะชื่อเล่นชื่อโอนะครับ
ครับ
ให้อธิษฐานเอาเองเนอะเนาะให้พี่ทัดอธิษฐานให้หน่อยเนาะ
ขอให้ร่างกายแข็งแรงทำงานสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมความปรารถนา
เขาบอกว่าให้ได้ทำงานให้ที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
อยาก
ให้การงานเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้
ได้งานดีขึ้นแล้วก็จะได้ มี โชคมีลาภจะได้มาทำบุญต่อกับหลวงปู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
ได้ดีก็แล้วก็อย่าลืมหลวงปู่ <laughs> สาธุสาธุนี่ครับว่าวก็ได้ เขียนไว้แล้วเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วจะไปไว้ที่ไหนพี่ทัศน์ถวายหลวงปู่แล้ว
เสร็จแล้วก็แขวนไว้แถวนี้ ถวายหลวงปู่
แขวนไว้แถวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ชุดหนึ่งก็ประมาณ199เนาะชุดนี้เนาะ
199ครับ
199แล้วก็ไก่ก็อยู่ประมาณ บูชาได้เนาะ
ครับ
ไก่ก็300พอดีเนาะ
ครับ
ชุดคู่หนึ่งนะครับ
ไก่อาปากมันแพงเลย
ก็เรียกไก่เลยไก่น้ำโชคบ่
ครับ ไก่นำโชค
ไก่น้ำโชค
ครับไก่นำโชค
ไก่น้ำโชค นี่ก็เวลาถวายว่าวก็ถวายแบบนี้ใช่ไหม
ถวายแบบนี้ครับถวายว่าวไปแบบนี้ไก่ให้หันมานะ
เขียนชื่อ หัน
หันหน้ามาทางนี้
หน้ามาทางนี้อ๋อ
หันหน้ามาทางทิศตะวันออกแต่ว่าวางแบบนี้หลวงปู่จะได้ จับ แบบนี้
หลวงปู่ก็จับแบบนี้เลยใช่ไหม
หลวงปู่จะจับข้างบนก่อนท่านจะไม่จับข้างล่าง
อ๋อ
ท่านจะจับข้างบนจะจับแบบนี้
หลวงปู่จะจับแบบนี้ตลอดเลยเวลาใคร
ครับ ครับ
ถวายว่าวอ๋อ
ท่านเวลาท่านทำท่านจะยืนทำมัดแบบนี้ คือมัดโครง มัดแบบนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ท่านจะมัดแบบนี้นั่งมัดเลยยืนให้มันสูงเลยก็มัด ครับ
ครับก็ผลไม้ปกติก็ต้องมีแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเรามาถวายก็ถวายแต่ว่าวก็อย่างน้อยก็มี นี่แหละครับ ก็จะมี ผลไม้มีส้มมีแล้วแต่เรานะครับตามมีตามเกิดที่หลวงปู่ชอบอะไรขนมเปี๊ยก
ขนมเปีย <laughs> ขนมเปีย
ขนมเปียไหนขอดูหน่อย พี่ทัศน์ขอดูหน้าตาหน่อย
ขนมเปียจะอยู่ข้างล่างครับ
อยู่นี่ปะ อยู่ข้างล่าง อ๋ออยู่ด้านนี้
แกะ
แกะถวายหลวงปู่นะ ขนมเปียขนมเปีย
ขนมเปีย
ที่จริงข้าวหลามแต่หายากนะครับคุณผู้ชมนะครับข้าวหลามหายากมาก ต้องไปซื้อที่อื่นถึงจะได้ เกะถวายหลวงปู่หน่อย
ที่ผมเห็นท่านจะแกะออกแบบนี้
เกะยังไงครับ
อันนี้แกะออกแบบนี้ ทีนี้ฉันไม่ฉันท่านจะแกะออก ครับฉันเฉพาะข้างในมันจะมี
อ๋อท่านจะบอกข้างใน
ครับ แบบนี้ท่านชอบมาก
ท่านชอบมากแบบนี้
ครับคือขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ โอ้สาธุ
หอมด้วย
หอมจริงๆนั่นขนาดอยู่นี่หอม
ครับเวลาเราทานไปมันจะกับข้างใน
กับข้างในอ๋อ
มันมีเหมือนที่เขายัดไส้ข้างใน ท่านชอบที่สุดและอีกอย่างหนึ่งท่านจะชอบไป ไอ้อะไรเหมือนกับไส้กรอก
ครับนี่ก็มาจุดธูปเสี่ยงทายเอาเด้อคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็ จะมาติดตั้งเสาให้เสร็จนะครับเมื่อติดตั้งเสาเสร็จแล้วก็จะ อาจจะดึกเนาะอาจจะไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับเราก็ถวายหลวงปู่เสาด้วย ติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยว ไม่รู้จะเสร็จช่วงไหนนะครับนะบอกหลวงปู่นะว่าเราจะติดตั้งเสาให้หลวงปู่
เดี๋ยว ถ่ายก่อน โอ้สาธุออกเลย ถ้าทะเบียนรถของผมออก4574ขอให้มี7กับ5มาด้วย กับธูปเสี่ยงทายนี้เพราะผมฝันเห็นแต่รถเจ้าของ 3-4 คืนแล้ว ก็เลย มั่นใจทะเบียนรถงวดนี้
มั่นใจทะเบียนรถ พี่ทัศน์ลองเล่าให้ฟังนะฝันยังไงนะฝันว่ายังไงอีกรอบหนึ่งนะชัดๆนะฮะ
อันนี้เมื่อคืนวันที่5นอนฝันแต่พอตื่นเช้าวันที่6เราไปทำ ไปส่องเลขที่บาท แต่เอดมณีถามผมว่ายังไม่แน่ใจก็เลยไม่บอก ก็เลยรอดูอีกทีหนึ่งพอ คืนวันที่8ที่เรา ไปทำ ส่องเลขที่บาทก็ วันพระเนาะวันนั้น แล้วก็ฝันอีกมันเป็นคืนที่2พอ คืนที่3ก็น่าจะวันที่7หรือ8นี่แหละ ฝันเห็นที่รถ ขับไปขับมาก็เข้ามาในกระท่อม และขับจากกระท่อมก็กลับบ้าน พอคืนต่อมาอีกก็ ขับมากระท่อมอีกก็รถเดิมๆก็ทะเบียนก็4574พอคืนน่าจะคืนวันที่9หรืออะไรนี่แหละผมก็ฝันอีกว่าขับรถตัวเองไปอำเภอพาลูกสาวไปอำเภอ พอตื่นขึ้นมาลูกสาวก็บอกว่าพ่อพาไปอำเภอหน่อยจริงๆผมก็ได้ไปอำเภอจริงๆแล้วก็ พอคืน เมื่อวานน่าจะวันที่10หรือ11นี่แหละก็ฝันอีกว่าขับรถมากระท่อมอีก ก็มาจอดไว้ที่ครัวตรงครัวทาง ถ้ามาจากโน้นก็ทางขวามือ จอดไว้ตรงนั้น ก็เลยจุดธูปบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ถ้าเลขทะเบียนรถนี้ ออก ก็ขอให้ FC ที่มาถ่ายตามก็ขอให้ถูกอยากให้ถูก พอช่วงนั้นผม นั่งคนเดียวมันว้าเวช่วงนี้ก็ โรคระบาดโดยโควิดผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะ ทำไมวันนี้มันแปลก นั่งอยู่ คิดไปเรื่อยเปื่อยเหมือนไม่มีคนเหมือนผมอยู่คนเดียว แต่ทั้งที่ คนก็มาไหว้หลวงปู่ตลอดแต่เหมือนผม นั่งอยู่คนเดียวก็คิดอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยจับธูปจุด นิมิตหลวงปู่ว่า ขอให้ทะเบียนรถนี้ ขอให้มาในงวดนี้ มันยังไงนะ
แสดงว่าหลวงปู่ท่านให้แล้วมั้งเนี่ย
ครับ เวลาจะพูดถึงเรื่องในความฝันนี่มัน คิดไปหลายๆอย่างลง มาได้ยินเสียงลูกชายบอกว่า รถมอเตอร์ไซค์ลูกชายหาย แต่ในความฝันนะไม่ใช่ เรื่องจริงในความฝันก็บอกว่ารถพ่อรถมอเตอร์ไซค์หาย แต่พอผมจับกุญแจรถใจมาลงไปปุ๊บ มองไปก็เห็นรถ อยู่ที่เดิม แต่ทะเบียนนั้นก็433ผมเลย ให้ซื้อเลขล่างเพราะมันอยู่ข้างล่างใต้ถุนบ้านก็คือมอไซค์ แต่จับกุญแจนี้กุญแจรถยนต์ก็คือ156แล้วก็ตัวถังก็494แล้วก็ทะเบียนรถก็4574
4574
ครับ4574ก็เลย
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็ 3433
ถูกเลข 433แต่ผมให้ตีเป็นเลขล่าง44กับ33
ตีเป็นเลขล่าง
ตีเป็นเลขล่างแต่ถ้ารถใหญ่ตี3ตัวก็คือ574ตี3ตัว
574
ครับ แล้วก็กุญแจก็คือ156เพราะ เลขรถยนต์นี้ผมเคยถูก ตอนเป็นเหตุคือลูกชายขับชนต้นไม้ แล้วก็เขาไม่เป็นไรแต่กำเหรียญหลวงปู่ไว้ที่ผมบอกนั่นแหละรุ่นหลวงปู่ขันนั่นแหละ ก็เลย ซื้อถูก ได้เกือบ50,000อันนี้ มา งวดนี้ก็ฝันเห็นรถก็น่าจะมาช่วงนั้นอีก น่าจะออก แต่ก็เป็นแนวทางผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้ออกตัวไหนก็ไม่รู้แต่อันนี้ก็เป็นแนวทาง
ครับเนาะความฝันเนาะ
ครับ เพื่อความฝัน
ครับเนาะเป็นความฝัน
แบบไหนก็จะเล่าแบบนั้นแต่เราแต่งไม่ได้เพราะผมอยู่กับหลวงปู่ถ้าพูดโกหกเขามันจะบาปกับตัวเราเอง
ไม่กล้าโกหก
ครับโกหกไม่ได้
แน่นอนครับ
เหล็กของหลวงปู่
ก็รอดูธูปเสี่ยงทายอีกทีหนึ่งว่าหลวงปู่จะ ให้แบบไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันรอธูปเสี่ยงทายตัวไหนมานะมั้งเนี่ย
เลข2กับ เลขอะไรก็ข้างล่าง2มาแล้ว2
สองมาแล้วใช่ไหม
ครับ อันนี้เวลาผมพูดถึงความฝันของตัวเองมันเหมือนกับจุก ครับพูดกับมณีก็เหมือนกัน พูดกับ เราใช่ไหม
หลวงปู่ไม่ให้อยากให้พูดหรือเปล่า
ครับ
สอง ลูกฝันอะไรนะ
เมื่อคืนลูกสาวก็ฝันเห็นรถ
เห็นรถดีแล้ว
เป็นรถอีกแล้ว เขาบอกเมื่อเช้าว่าพ่อฝันเห็นรถยนต์ ผมก็บอกว่าซื้อ ลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูลองซื้อดูเพราะเขาเคยถูกหลายงวดแล้วลูกสาว ส่วนมากเขาจะซื้อตามเซเว่น
อ๋อ ฝันเห็นรถยนต์เหมือนกันอ๋อ
ครับฝันเห็นรถยนต์เหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาก็ไปฝึก งานอยู่ที่สหกรณ์บุเชษ มันเหมือนกับคนขัดไม่ให้พูด
ท่านไม่พูดเนาะ
ครับ เพราะในข้างในรถผมมันมีแต่ สิ่งของหลวงปู่เต็มไปหมดเลย
มีแต่ของหลวงปู่ทั้งหมดเลย
ทั้งเข็มขัดลูกชายทั้ง จีวรทั้งเหรียญทั้งรูป เต็มไปหมดทั้งแบงค์100ที่ผมเก็บได้
231บ่
ครับ
ก็ดูในคุณผู้ชมเด้อเลข
น่าจะ1ต้อง2ดู ใช่เลย231
231ตัวนี่
231 3บวก2เป็น5เป็น51
51โอ้ยบวกอีก โอ้ยอยากเด้อตัวนี้
โอ้ยเยอะมันเคลื่อน3 2 1
32 321 321เอ๊ะงง
231
2 231
ครับ 231
ถ้า 23 23ก็2
231
3ตัวก็เป็น33นั่นแหละเนาะ
ครับ
ใช่ใช่ ถ้าตีเป็นเลข33 23ก็เป็น33
ครับ
133เป็นแนวทางเลยคุณผู้ชมนะเป็นแนวทาง นะครับเป็นแนวทางดูนะครับนี่คือจุดธูปเสี่ยงทายวันนี้นะครับ วันพระนะครับวันนี้นะครับวันพระใหญ่ ใช่ไหมพี่ทัศน์
ครับ
วันพระ เมื่อเช้าได้ไหว้ที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะมาจุด ลุกช่วงไหนผมมาจุดช่วงนั้นแหละ
อ๋อ
ตอนเย็นรอบหนึ่งถ้าตื่นขึ้นมาปุ๊บผมจะจุดอธิษฐานให้เลข ทะเบียนรถให้ออกให้ได้ ขอหลวงปู่ขอจนวันออกแหละ
ให้หลวงปู่ล็อกไว้ด้วยเด้อหลวงปู่ ล็อกเลข
เพราะหลวงปู่ไปให้เห็นขับรถหลายคืนผมก็จะจุดทุกวันจุดจนหวยออก ถ้าไม่ออกงวดนี้งวดหลังอย่าทิ้ง เพราะเลขในว่าวที่ผมเขียนไว้ ไอ้728มันมาออกงวดที่ผ่านมา3 งวดตั้งแต่494
ครับเอาพิทัศน์พวงมาลัยไว้ตรงนี้เนาะเอาใส่เลยเนาะ
พวงมาลัยผมวางตรงนี้ก่อน
ครับนี่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่เสร็จแล้วไว้ที่ไหนพี่ทัศน์ว่าวไว้ที่
ว่าวก็จะเปะตรงนี้ใส่ตรงนี้
อ๋อไปตรงนี้ก่อนอ๋อ
ครับเพราะว่าวหลวงปู่แบบนี้จะไว้ข้างบนตลอด
อ๋อ
นอกจากเต็มผมจึงทยอยเอาลงไปและจัดเป็นแถว
แต่ถ้าว่าวอย่างสีหลากสีก็อาจจะไว้แถวอื่น
ถ้าหลากสีก็จะไว้
แยกกัน
ชุด